ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 นะครับ มิถุนายนนะครับ 2564 นะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ก็วันนี้ ครบรอบ วันนี้ 6 วันแล้วนะ 6 วันที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ครบรอบ 1 อาทิตย์นะครับ ก็ รู้สึก เป็นปกติดีนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ คลายเครียด กังวลไปได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะฉีดเข็ม2เร็วๆนี้ทางคุณหมอก็จะ <coughs> นัดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็มี FC พี่อุ๊บนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่ลูกศิษย์นะครับ โทรมาปรึกษาเรื่องการจะไปฉีดวัคซีนบอกทุกคน บอกว่ากลัวไม่สบายใจ เพราะว่าดูข่าวเยอะนะฮะว่าหลังจากฉีดแล้วมันมีเอฟเฟกต์ว่า ป่วยไม่สบายแล้วบางทีก็เสียชีวิตก็ค่อนข้างเยอะตอนแรกคนแรกนะพี่อุ๊บก็กลัวเหมือนกันครับ โอ้โห นอนไม่หลับเลย มันคิดนะเนาะคนเรามันสามารถคิดได้นะครับว่าฉีดไปแล้วมันจะมีอะไรบ้าง 62 ปีแล้วนะฮะแต่ปกตินะฮะก็ออกกำลังกายบ่อยนะครับ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ ก็ <laughs> ทำตัวไอ้กาแฟชาก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ก็ยังแข็งแรงมีความดันสูงนะฮะกินยาก็กินยานะฮะกินยาบรรเทาไป วัดความดันครั้งแรกโอ้160 ตอนที่ไป ที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ ตื่นเต้นสักพักหนึ่ง ลดเหลือเท่าไหร่150กว่าๆแล้วก็ประมาณ148 49 47นะฮะครั้งที่3หมอก็เลยฉีด มันตื่นเต้นด้วยอาการตื่นเต้นนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ไปฉีดกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ฉีดมันก็จะน่ากลัวกว่านะครับ เพราะว่าเรา ได้รับวัคซีนแล้วมันไปไหนมันก็สบายใจคนก็ไม่ระแวงนะฮะเรารู้สึกว่าบางทีเดี๋ยวนี้คนมันจะระแวงกันนะเวลาเดินเดินจะถูกตัวกันเขาก็จะมองเขาก็จะหลบจะอะไรบางทีมีเจอนะพี่เจอพี่บอกพี่ฉีดยาแล้ว คุณฉีดยาหรือยังก็ถามกลับไปเลย ก็บอกเขาเลยผมฉีดยาแล้วนะครับแต่จะฉีดเข็ม2แล้วนะครับ ถึงจะฉีดยาแล้วแต่เราก็ต้อง save ตัวเองนะครับ ไม่ไปในที่เสี่ยงแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยใส่แมสกินร้อนช้อนกลางไม่ไปสถานที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ จะเป็นการดีกับตัวเรานะครับ ช่วงนี้ก็ร้อนด้วยนะครับฝนตกกลางคืนแล้วก็เหนื่อยด้วยเพราะว่ามีลูกแมว5ตัวมานะครับ ก็ต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ มีหลายๆท่านนะฮะที่ทักมาบอกว่าอยากให้พี่อุ๊บไปให้กำลังใจตอนฉีดวัคซีนด้วยโอ้ยจะมีเวลาเหรอ เกิดอยู่ต่างจังหวัดโอ้โหพี่ไม่เหนื่อยแย่เหรอ <laughs> ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ไม่ต้องกลัวนะครับแป๊บเดียวเองนะครับของพี่อุ๊บไปหลั่นล้าเลยมีเซลฟี่ถ่าย TikTok ถ่ายคลิปลง YouTube โอ้ไลฟ์สดเยอะแยะเลยก็ทางโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับถนนสามเสนนะฮะจัดให้คุณหมอทีมงานพยาบาลทุกคนน่ารักมากๆนะครับคือบรรยากาศสนุกสนานแล้วก็เป็น private ส่วนตัวนะฮะฉีดในห้องส่วนตัวแอร์เย็นสบายก็รู้สึกว่าเขาให้เกียรติเรามากนะครับพี่ขอขอบคุณมากๆเลยเข็ม2เดี๋ยวก็เจอกันอีกนะครับ ทานข้าวกันหรือยังวันนี้กินผลไม้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเย็นครูชาไทยมังกรเล้งเข้ามานี่บอกแล้วนะว่าเย็นต้องมาไลฟ์สดกันนะเพราะว่าตอนนี้ยอดตกมากๆก็ช่วยดูโฆษณากันให้จบนะพี่อุ๊บจะได้มียอดนะครับโอเคนะครับตอนนี้เบาๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราติดตามกันทีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสับตะไคร้ให้กำลังใจกับพี่อุ๊บนะครับสู้สู้สู้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม